ไอ้เวรตะไลจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ สสส้มจังหวัดฉะเชิงเทรามันบอกปากท้องสำคัญกว่าแผ่นดิน ผมนึกไม่ถึงเลย นี่คือสสพรรคประชาชนหรือไงแสดงว่าพรรคประชาชนนอกจากจะล้มเจ้าแล้ว คุณยังเห็นว่าแผ่นดินไทยไม่มีความหมายเลยคุณรู้เรื่องวรนุชอะไรวะคนชายแดนที่เราไปสัมภาษณ์กันมาเยอะแยะเลย บอกว่าอยากให้ปิดด่าน แล้วเขายังบอกว่าให้มันจบให้เด็ดขาดไปเลย เขาจะได้อยู่อย่างตาหลับนอนกลางคืนได้ นอกจากนี้ไอ้บ้านี่ยังพูดต่อว่าสรุปคือแผ่นดินเรายังอยู่ได้ครับ แต่ประชาชนกำลังลำบากเดือดร้อนจากการปิดด่าน ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับปัญหารุกล้ำพื้นที่ เป็นที่มาของข้อเสนอเรื่องการเยียวยา และให้พิจารณาผ่อนปรนหรือเปิดด่านการค้าให้ชาวบ้านได้กลับมาค้าขายเหมือนเดิมชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนสำคัญที่สุด โอ้โห มึงนี่หล่อจริงๆ กูจะอ้วกหน้ามึงเหมือนประจวดเลยนะเนี่ยพูดได้ยังไง การค้าชายแดนคนที่ได้ประโยชน์ก็คือทหารที่คุมชายแดน สินค้าที่เราส่งออกคนที่ได้เงินคือในทุนที่ร่วมมือกับทหารบางส่วน โดยเฉพาะยิ่งกองทัพภาคที่1พอคุณเปิดด่านปั๊บเนี่ยคนไทยก็ข้ามไปเล่นการพนันบ้านหนองจาน คุณรู้ใช่ไหมว่ามันเป็นศูนย์กลางของอาชญากรรม ในการขโมยรถจักรยานยนต์ขโมยสินค้าต่างๆ แม่งมีอยู่ปากท้องเดียว คุณจิรัฏฐ์คุณจำใส่กะโหลก คือในทุนส่งของประชาชนเขาไม่ได้อะไรหรอก